จะบอกว่าในช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวแล้วพอฝนเริ่มซาหนาวก็เริ่มมาเมื่อเช้าดิฉันขับรถออกมาส่งลูกคุณหมอกก็มาคุณตื่นมาทันดูหมอกตอนเช้าไหมเมื่อเช้านี้
ค่ะ ค่ะ อืม อะไรคือหมอกตอนเช้า <chuckles>
<laughs> ดิฉันขับรถมาส่งลูกชายคุณต้องบอกว่าสะพรึงมากที่แรกบอกเอ๊ะไอฝนหรือเปล่ามีใครจุดไฟแล้วก็แบบว่าฝนตกลงมาแล้วควันหรือเปล่าเปล่าเลยคุณหมอกจริงๆนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูสภาพอากาศที่กำลังเปลี่ยนแปลงจากตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ในช่วงของฤดูหนาวแล้วค่ะมีหมอกมาปกคลุมแม่น้ำน่านเหนือแม่น้ำน่านในเมืองพิษณุโลกจะสวยงามขนาดไหนไปติดตามกันค่ะช่วงเวลาประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เจ็ดนาฬิกาของวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศยามเช้าที่แม่น้ำน่านเมืองพิษณุโลกปรากฏว่ามีหมอกหนาลงมาปกคลุมเหนือแม่น้ำน่านในหลายจุดโดยเฉพาะที่บริเวณหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะคะสายหมอกเองก็ค่อยๆเลื่อนมาปกคลุมแม่น้ำน่านนะคะแล้วก็สะพานนเรศวรรวมถึงสะพานแขวนอย่างที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
โดยเช้านี้เนี่ยแม่น้ำน่านเมืองพิษณุโลกก็พ้นวิกฤตในการเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งไปแล้วระดับน้ำอยู่ที่ แปด เมตรด้วยกันส่วนที่บ้านบางพยอมตำบลหัวรออำเภอเมืองพิษณุโลกที่สะพานแขวนพลายชุมพลสะพานข้ามแม่น้ำน่านก็มีสายหมอกมาปกคลุมหนาแน่นเช่นเดียวกันและวันนี้เองประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำน่านวันนี้ก็จะสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นแล้วคุณกรมอุตุนิยมวิทยาเขาพยากรณ์อากาศว่าความกดอากาศสูงจากจีนได้แผ่ปกคลุมมาจนถึงประเทศไทยตอนบนส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนนั้นอากาศเริ่มเย็นลงค่ะแล้วก็ฝนนั้นลดลงขณะที่วันที่เก้าตุลาคมความกดอากาศสูงกำลังแรงจากจีนอีกระลอกหนึ่งนะก็กำลังจะแผ่ออกมาปกคลุมอีกเช่นเดียวกันในระยะแรกเนี่ยอาจจะมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็ฝนตกหนักอยู่บ้างจากนั้นสภาพอากาศก็จะเริ่มเข้าสู่ในช่วงของฤดูหนาวแล้วอืม
ค่ะ ค่ะใครที่กำลังรอหนาวอยู่ทางด้านของอุตุนิยมวิทยาเองก็มีการรายงานนะว่าฤดูหนาวของประเทศไทยในห้วงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชื่อมต่อ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่สัปดาห์ที่สี่ของเดือนตุลาคมนี้
อืมปลายเดือนนี้เอง
อ่า ปลายเดือนนี้เดี๋ยวจะได้เริ่มหนาวกันแล้วเรื่อยไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครที่หนาวแล้วก็อยากจะหาคนมาให้คลายหนาวเนี่ยต้องรีบหาแล้วนะคุณเดี๋ยวจะไม่ทันการ
โอ้ยแต่ก่อนอื่นเลยคุณดิฉันน่ะเตรียมเอฟเสื้อกันหนาวแล้วตอนนี้นะเผื่อได้รู้กันเลยนะคะ
อ๋อเตรียมตัว เตรียมตัวไว้เต็มที่เลยนะคะ